พาณิชย์อุบลราชธานีลงตรวจร้านไม่ให้มีการจำหน่ายชุดดำไว้ทุกเกินราคา หน้าหลัก https://mgrline.com/ ภูมิภาค https://mgrline.com/lotion ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ https://mgrline.com/lotion/1203/start=0 อุบลราชธานี เจ้าหน้าที่พาณิชย์จังหวัดอุบลราชธานี ลงตรวจเข้มราคาจำหน่ายเสื้อดำไว้ทุกเข้มงวดให้แสดงราคาจำหน่ายให้เห็นชัดเจนและต้องขายสินค้าตรงกับราคาที่ติดป้ายไว้ นางอรนุช วรรณพิญโยพาณิชย์จังหวัดอุบลราชธานีพร้อมเจ้าหน้าที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดอุบลราชธานีลงตรวจการจำหน่ายชุดดำไว้ทุกตามร้านค้าในจังหวัดอุบลราชธานีพบว่าชุดดำไว้ทุกตามร้านค้าต่างๆยังมีเพียงพอต่อความต้องการของลูกค้า การตรวจพบว่าทุกร้านมีการปิดป้ายแสดงราคาจำหน่ายชัดเจนและมีการกำหนดราคาขายตามคุณภาพของสินค้ายังไม่พบมีการเอารัดเอาเปรียบผู้บริโภคเช่นแสดงราคาจำหน่ายแล้วไปขายในอีกราคา ขณะเดียวกันก็ยังเน้นย้ำให้ผู้ประกอบการร้านค้าห้ามกักตุนสินค้าเพื่อทำให้สินค้าขาดตลาดพร้อมทั้งห้ามปฏิเสธการจำหน่ายโดยไม่มีเหตุผลสมควรหากจำหน่ายสินค้าราคาสูงเกินควรหรือกักตุนสินค้าต้องระวังโทษตามพรบว่าด้วยราคาสินค้าและบริการพุทธศักราช 2542 มาตรา 29 โทษจำคุกไม่เกิน 7 ปีปรับไม่เกิน 140,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ กรณีไม่ปิดป้ายแสดงราคาจำหน่ายหรือแสดงสินค้าไม่ตรงกับราคาที่จำหน่ายต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาทซึ่งหากผู้บริโภคพบเห็นการกระทำผิดหรือการจำหน่ายสินค้าที่ไม่เป็นธรรมสามารถแจ้งสายด่วน 1569 กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ได้ตลอด 24 ชั่วโมง